ธนบัตร หนึ่งพัน บาทรัชกาลที่สิบ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอวิธีการดูธนบัตรนะครับ ธนบัตรของจริงนะครับของแท้นะครับ มีจุดสังเกตตรงไหนนะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอให้ชมนะครับ วิธีสังเกตธนบัตร ฉบับจริงนะครับก็ไม่ยากนะครับ ให้สังเกต บริเวณจุดนี้นะครับ นี่สังเกตนะครับ เวลาที่เราเอียงธนบัตรไปมานะครับ นี่ครับ จะมีวงกลมสีส้มนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ ขยายขึ้นมานะครับ นี่ครับสังเกตนะครับ ลักษณะวงกลมสีส้มที่อยู่ด้านในดอกไม้นะครับ เวลาที่เราเอียงธนบัตรไปมานะครับ วงกลมสีส้มนะครับที่อยู่ในดอกไม้นะครับ ก็จะกลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือธนบัตรของแท้นะครับ เนี่ยครับ ให้เอียงธนบัตรไปมานะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาเอียงไปเอียงมานะครับ ถ้าเป็นธนบัตรของจริงนะครับ วงกลมที่อยู่ด้านในดอกไม้สีทองนะครับ ก็จะกลิ้งไปกลิ้งมาได้นะครับ สังเกตไม่ยากนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ วิธีการสังเกตธนบัตรของแท้นะครับ นี่ครับสังเกตด้านในนะครับ จะมีตัวเลขอาราบิก นี่ครับมีตัวเลขอาราบิก หนึ่งพัน อยู่ด้านในดอกไม้สีทองนะครับ เวลาที่ขยับธนบัตรไปมานะครับ เอียงธนบัตรไปมานะครับ จะมีวงกลมสีส้มนะครับ อยู่ด้านในดอกไม้สีทองนะครับ กลิ้งไปกลิ้งมาได้นะครับ เป็นลักษณะของธนบัตรจริงนะครับ สังเกตไม่ยากนะครับทำไม่ยากนะครับ จุดต่อมานะครับ วิธีสังเกตนะครับธนบัตรจริงนะครับ ให้สังเกตตรงจุดนี้นะครับ สังเกตนะครับ เส้นแถบสีตรงนี้นะครับ เส้นแถบแม่เหล็กตรงนี้นะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้ก็จะสะท้อนแสงนะครับ เวลาที่เราขยับธนบัตรไปมานะครับ นี่ครับ สะท้อนแสงนะครับ ลักษณะของเส้นแถบตรงนี้นะครับ เวลาที่เรามองตาเปล่านะครับ จะเป็นลักษณะเป็นเส้นประนะครับ แต่เวลาที่เราเอาไปส่องกับหลอดไฟนะครับ จะเป็นเส้นตรงเส้นเดียวเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาที่เราส่องกับหลอดไฟนะครับ จะเห็นเป็นเส้นตรงเลยนะครับ ไม่เป็นเส้นประนะครับ อันนี้คือลักษณะของธนบัตรของจริงนะครับ ถ้าเป็นธนบัตรไทยเอกสารสีมานะครับ เวลาที่เรามาส่องกับหลอดไฟนะครับ ก็จะยังเห็นเป็นเส้นประเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นธนบัตรฉบับจริงนะครับ เมื่อมานำมาส่องกับหลอดไฟนะครับ จะเห็นเส้นแถบนะครับ เป็นเส้นตรงต่อเนื่องเป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลข หนึ่งพัน นะครับ ตัวเลข หนึ่งพัน นะครับ สังเกตนะครับ ในเส้นแถบนะครับ จะมีตัวเลขอาราบิก หนึ่งพัน อยู่ในเส้นแถบด้วยนะครับ นี่ครับลักษณะของธนบัตรจริงนะครับ จุดสังเกตต่อมานะครับ นี่ครับเมื่อมัน เมื่อนำธนบัตรนะครับมาส่องกับ หลอดไฟนะครับ หรือส่องกับแสงแดดนะครับ นี่ครับจะมีลายน้ำนะครับ รัชกาลที่สิบนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะมีตัวเลขอาราบิก หนึ่งพัน นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นธนบัตร หนึ่งพัน ของแท้นะครับ สังเกตไม่ยากนะครับ ข้อควรจำนะครับ ถ้าเป็นธนบัตร ปลอมนะครับ จะส่วนใหญ่นะครับ ธนบัตรปลอมนะครับ จะถ่ายเอกสารสีมานะครับ จะไม่สะท้อนแสงนะครับ สังเกตนะครับ นี่ครับ สังเกตบริเวณนี้นะครับ บริเวณดอกไม้ตรงนี้นะครับ ที่เป็นสีทองนะครับ ถ้าเป็นธนบัตรถ่ายเอกสารสีมานะครับ จะไม่สะท้อนแสงนะครับ เวลาที่เราเอียงธนบัตรไปมานะครับ เนี่ยครับ สังเกตนะครับ อันนี้เป็นธนบัตรจริงนะครับ เนี่ยครับ วงกลมสีส้มที่อยู่ด้านในดอกไม้สีทองนะครับ จะกลิ้งไปกลิ้งมาได้นะครับ อันนี้นะครับเป็นธนบัตรจริงนะครับ ส่วนธนบัตรปลอมนะครับ ส่วนใหญ่จะถ่ายเอกสารสีมานะครับ จะไม่สะท้อนแสงไฟนะครับ จะไม่สะท้อนแสงแดดนะครับ จะไม่สะท้อนแสงนะครับ นี่ครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ธนบัตร ถ้าเราไม่ขยับธนบัตรนะครับ อันนี้คือแบบปกตินะครับ ย่อลงมานะครับ นี่ครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ขยับธนบัตรนะครับ ก็จะเป็นแบบปกตินะครับ ถ้าเราเอียงธนบัตรไปมานะครับ ให้สังเกตตรงจุดนี้นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาชมพร้อมกันนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ จะมีลาย ลายแบบที่เห็นนี่นะครับ เนี่ยครับ ลาย เนี่ยครับ เป็นลายแบบนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ขยับธนบัตรนะครับ ก็จะเป็นแบบปกตินะครับ ถ้าเอียงธนบัตรไปมานะครับ จะสะท้อนแสงนะครับ ก็จะเป็นแบบที่เห็นตามภาพนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ อันนี้คือธนบัตรจริงนะครับ ถ้าถ้าเป็น ถ้าเป็นธนบัตรปลอมนะครับ ส่วนใหญ่จะถ่ายเอกสารสีมานะครับ จะไม่สะท้อนแสงนะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับ ก็จะมีอักษรข้อความรัฐบาลไทยนะครับ ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ มีอักษรข้อความ หนึ่งพัน บาทนะครับ มุมด้านล่างธนบัตรนะครับ เป็นตัวเลข หนึ่งพัน นะครับ ตัวเลขไทยนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาธนบัตรนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลวดลายไทยนะครับ ด้านหน้าธนบัตรนะครับก็จะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์รัชกาลที่สิบนะครับ ส่วนมุมด้านล่างนะครับมุมขวาด้านล่างนะครับมีตัวเลขอาราบิก หนึ่งพัน นะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับตรงกลางธนบัตรนะครับก็จะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์รัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบนะครับ เป็นธนบัตร หนึ่งพัน บาทผ่านการใช้นะครับวันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับจุดสังเกตนะครับวิธีดูธนบัตรจริงนะครับสังเกตแบบไหนอย่างไรนะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นด้านหลังธนบัตรนะครับตรงนี้นะครับเป็นรูปพระครุฑนะครับตรงนี้เป็นตัวเลข หนึ่งพัน นะครับตัวเลขอาราบิกนะครับขยายขึ้นมานะครับ เนี่ยครับรายละเอียด รายละเอียดนะครับก็มีความสวยงามคมชัดนะครับ เนี่ยครับพื้นหลังนะครับ ก็จะเป็นลวดลายนะครับเป็นการนำลายเส้นมาผสมผสานกันนะครับมีความสวยงามนะครับ เนี่ยครับฉากหลังเป็นลายเส้นนะครับ เนี่ยครับการออกแบบธนบัตรนะครับนำลายเส้นนะครับมาผสมผสานกันเป็นลวดลายมีความสวยงามนะครับส่วนมุมล่างด้านซ้ายของธนบัตรนะครับเป็นตัวเลขไทยนะครับตัวเลข หนึ่งพัน นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นลายดอกไม้นะครับ มีความสวยงามนะครับ ด้านล่างสุดของธนบัตรนะครับมีอักษรข้อความการปลอมหรือแปลงธนบัตรเป็นความผิดต้องระวังโทษตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ เนี่ยครับ บรรทัดตรงนี้นะครับข้อความตรงนี้นะครับ ต้องระวังโทษ ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ ขยายขึ้นมานะครับ นี่ครับความชัดนะครับความชัดเจนของธนบัตรนะครับความคมของลายเส้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ประจำราชวงศ์จักรีนะครับ เป็นพระแสงจักรพระแสงตรีนะครับตรงนี้นะครับ เป็นธนบัตร หนึ่งพัน บาทผ่านการใช้นะครับ นี่ครับขยายขึ้นมานะครับให้เห็นความคมชัดของลายเส้นนะครับรายละเอียดมีความสวยงามนะครับ เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์รัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบนะครับ สังเกตฉลองพระองค์นะครับสวยงามนะครับละเอียดนะครับ ลายเส้นมีความชัดเจนคมชัดนะครับ กลับมาที่ด้านหน้าธนบัตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นธนบัตรชนิดราคา หนึ่งพัน ในสมัยรัชกาลที่สิบนะครับ เป็นธนบัตรฉบับจริงนะครับวันนี้นะครับมานำเสนอวิธีวิธีการดูธนบัตรนะครับ ธนบัตรจริงนะครับ วิธีสังเกตไม่ยากนะครับ เราก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ ดูไม่ยากนะครับวิธีสังเกตธนบัตรฉบับจริงนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นตัวเลขหมวดอักษรนะครับ เป็นตัวเลขหมวดนะครับ หกกไก่สามห้าเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งศูนย์นะครับ ด้านข้างธนบัตรนะครับก็เป็นตัวเลขหมวดอักษรนะครับตัวเลขหมวดของธนบัตรนะครับ เป็นธนบัตร รัชกาลที่สิบนะครับผ่านการใช้นะครับ ก็มีความสวยงามคมชัดนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปวิดีโอจนจบนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ชมโฆษณาจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ